ทุกอย่างที่มันเป็นไม่ดีอะเราเข้าไปหมดสุดท้ายเราไปจมอยู่ในการพนัน เราก็เกิดความหายนะของชีวิตนะ ผมจะเจอกันตอนเช้าก่อนออกไปเนี่ยผมก็จะมานั่งตรงเนี้ย มากินแอปเปิ้ลเขาก็จะมาตะกิดตะกิดนั่นแหละมันเนี่ยท่านี้เลยเนี่ย
คนลุกคนลุกคนลุก
กุมารเต็มเลยกุมารหมดเลยเนี่ยตรงนี้แก๊งกุมารหมดเลย
และตอนนี้นะคะจินจีอยู่ที่บ้านพี่โทนบางแคนั่นเองจินจีนัดกับพี่เขาไว้ค่ะ ไม่ได้มาคุยเรื่องพระแต่ใดเลยนะคะ จินจี จะมาคุยในเรื่องของสัตว์เลี้ยงไปดูว่าเขาจะแบบ ขนาดไหนเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะจันจิก็อยู่กับพี่โทนบางแคนั่นเองค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระอะไรใดๆเลยนะแต่วันนี้เราจะมารู้จักพี่โทนในมุมมองแบบแบวแบวมุยมุยมีมีมีได้ไหมคะวันนี้ปกติเป็นคนยังไงคะพี่โทน
ไม่รู้เรื่องเลยครับ ได้ครับ เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดครับ
ตลกแบบไม่ตลอดหนูชัก กลัวแล้วโอเคถามถึงพี่โทนก่อนดีกว่าค่ะจริงๆพี่โทนเรียกว่าเป็นเซียนพระเนอะ
ครับ ก็เป็นนักธุรกิจพระแล้วกัน
นักธุรกิจโอ
ทำธุรกิจ้เกี่ยวกับพระ
ใช่เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ
ครับ ถ้าเริ่มขายพระองค์แรกเลยเอาพระที่บ้านมาขายก็ เป็นนักเรียนประถม5อายุ11ปี
ค่ะ
เริ่มขายพระองค์แรกสงสัยเดินผ่านร้าน เล็กๆตั้งเขาเขียนว่ารับเช่าพระ
อืม
มันคืออะไรวะรับเช่าพระสงสัยมากด้วยความสงสัยปุ๊บก็เดินไปถามเขาลุงรับเช่าพระมันคืออะไรก็มีพระเอามาดิมีพระแบบเนี้ยเดี๋ยวให้ตังกินหนม เดี๋ยวลุงซื้อ เราก็ไปคัดเลยคัดพระที่บ้านเลยเอาพระมาขาย ขาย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 ทุกวันอ่ะพอเริ่มได้สตังค์มากๆเข้า เราก็เริ่มเอ๊ะที่เราขายไปนั้นมันถูกหรือเปล่า มันถูกราคาที่เขาเล่นกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูผิดราคาหรือเปล่า
อ่าใช่ ค่ะ
ก็เลยเริ่มซื้อหนังสือในหนังสือพระเนี่ยมันก็จะเขียนมันจะเขียนร้านรับเช่าอ่ะรับเช่าพระเต็มเลยในหนังสือ
อืม
ท่าพระจันทร์
ถ้าประจันใช่อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
เราก็เลยหาทางไปท่าพระจันทร์เขาพาไปขาย ไปที่ท่าพระจันทร์ลุงครับผมมีพระมาปล่อยครับ มีพระอะไรมาดูอ่ะลูกมีพระอะไรมาดูหนูเขาก็หยิบผมก็หยิบล้วงปุ๊บลงไป ลุงก็เลือกปั๊บปั๊บแล้วเท่าไหร่ล่ะ ลุงเสียงนิ่มมากนะเท่าไหร่ล่ะ ผมไม่รู้ครับเท่าไหร่ อ่ะเอา3 องค์นี้แล้วกัน เอาไป 9,000
อุ้ย
โอ้ยอายุ11ปี 9,000 เราขายเลยเราบอกโอเคเลยเราไม่ต่อรองเลยแล้วที่เหลือเก็บลุงบอกเฮ้ยแล้วที่เหลือยังไงบอกที่เหลือยังไม่ขายละเราเก็บกลับก็ขายแค่3องค์นั้น 9,000 เราก็เลยเริ่ม เริ่มเข้ามาแบบ ซื้อดูพระอยากจะเป็นพระอยากจะขายพระ
ได้ล้านแรกตอนอายุเท่าไหร่คะ
มีเงินล้านแรกใช่ไหมล้านแรกเนี่ยอายุ15
อุ้ย15มี1 ล้านแล้วนะ
อายุ 15มีเงินล้านแรก
จากการให้เช่าพระอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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 อายุ15ปีเดียวกันคือ15เนี่ยได้แสนแรกก่อน
อืม
พอเราได้เงินแสนแรกปุ๊บเนี่ยมันถึงต่อยอดไปล้านแรกโอ้โหเราดีใจมากนะเพราะตอนนั้นน่ะพอเราได้เงินแล้วมันต่อยอดไง
ค่ะ
มันต่อยอดพอเรามีเงินปุ๊บ เราหาตามบ้านอย่างเดียวเลยเพื่อนละอาเลยอะว่าง่ายอะสมัยนั้นอะไปบ้านไหนแม่งเจอหน้าโทนแม่งขอแต่พระ
อืม
ซื้อแต่พระแล้วเรามีตังค์เราก็ซื้อนะโอ้ยซื้อพระ5,000เนี่ยเพื่อนมันดีใจแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำมาตลอด
เราก็ต่อยอดแต่เรามาหมดเราก็เกิดความหายนะของชีวิตนะ
มีด้วยเหรอคะ
หายนะสิคือพอเราหาเงินได้
ยังไงคะ
คนเราเนี่ยร้านแรกมันจะลำบากมากมัน
อืม
จะยากมากแต่พอมันได้ล้านแล้วมันจะไปไหลเลยมันจะไป5 ล้าน10 ล้านอะไรอย่างนี้เลย ตอนประมาณสัก เริ่ม20กว่า20นิดๆเนี่ยเราเริ่มเที่ยวเราเริ่ม
วัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นเราเริ่มเที่ยวเราเริ่มทำงานน้อยลงเที่ยวมาก
อืมอืม
เราไปอยู่สถานบันเทิงเป็นหลักไปอยู่ในวงจรที่มันเป็นวงจรใช้คำว่าวงจรอุบาทเลยก็คือ
อ่า
ทุกอย่างที่มันเป็นไม่ดีอะเราเข้าไปหมด
อ่าค่ะ
สุดท้ายเราไปจมอยู่ในการพนัน โอ้โห
พนันด้วย
แม่งเละเลย
เละเลย
นั่นแหละ จากมีเงินในบัญชีเป็นสิบสิบล้าน ก็หมดแล้วก็ติดลบเป็นหนี้อีกหลายสิบล้าน
โอ้
นั่นแหละ การพนันนี่นรกที่สุดแล้วผมบอกอะไรไม่ สองอย่างในสังคมที่ห้ามไปยุ่งกับมันเลยคือยาเสพติดกับการพนัน
อืม
ถ้าคุณไปเจอกับมันนะผมบอกให้นั่นคือวันหายนะเลย
หายนะเลย
นั่นแหละแล้วก็เลยก็หมดก็หยุดเล่นพระไปช่วงหนึ่งเพราะว่าหนึ่งเงินทุนไม่มีเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็ เราพอเริ่มเรามีความรู้เนาะพอมีความรู้เราก็พยายามปั้นโอกาสแล้วกลับมาใหม่
ถามถึงเทรนด์ดีกว่าตอนนี้
ครับครับ
เขานิยมสะสมอะไรคะที่มีมูลค่านะตอนนี้
จริงๆแล้วจริงๆแล้วจริงๆแล้วดั้งเดิมเนี่ยมันก็ต้องเป็นเบญจภาคีอยู่แล้ว
อืมเบญจภาคีคืออะไร
หารูปเบญจภาคีก็เบญจคือห้า
ค่ะ
พระที่ห้าองค์ที่วงการเขายกย่องว่าเป็นที่สุดก็คือหนึ่งสมเด็จวัดระฆัง พระรอดมหาวัน สุมกอกำแพงเพชรพระผงสุพรรณพระนางพญาห้าอย่างอันนี้คือเบญจภาคีนะครับแต่ก็จะมีอีกว่ามีรูปหล่อยอดนิยมมีเหรียญยอดนิยมนะครับแล้วก็มีพระใหม่ยอดนิยมเทรนด์วันนี้มันกลายเป็นพระใหม่ยอดนิยมก็เป็นเทรนด์ในช่วงนี้มันก็เป็นเทรนด์ของพระที่พระเกจิยุคใหม่
ค่ะ อืม ค่ะพี่โทนค่ะคือฉายาของพี่โทนก็คือ
ครับ
พี่โทนบางแค FC
คือเดิมเนี่ยผมอยู่บางแคมาเริ่มเปิดร้านพระต่อแตะใหม่ในแถวบางแค ก็เลย โทนบางแคแล้วกัน
อืม
เพราะผมมีไอดอล เป็นคนบางแคหลายคน มีต้นแบบที่เขาเป็นเซียนพระแถวบางแค
อ๋อ ค่ะ
แล้วที่เป็นโทนบางแค FC เพราะว่า ผมมาสร้าง เฟซบุ๊กเนี่ยมันเริ่มให้ทำเพจ เป็นเพจเนาะผมก็เลยมาสร้างโทนบางแค แล้วผมชอบฟุตบอลไงก็เป็น FC แฟนคลับฟุตบอลคลับอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็เลยเป็นโทนบางแค FC ในช่อง Facebook
นั่นก็คือ ค่ะ
นั่นแหละก็เป็นที่มาของคำว่าโทนบางแค FC
อ่ะถามแล้วถึงเจ้าตัวนั้นดีกว่าเดยืนหัวโดหัวเดมาตั้งนาน
ฮัลโหล มาด้วย
เราต้อง มาเลยจ้า
มานี่มา
มาเล
มานี่
ย
มานี่
หาใครหาใคร
ไป
ตั้งแต่เด็กเนี่ยเคยมีสัตว์เลี้ยงมาก่อนไหมคะ
มีสมัยก่อนตอนอยู่สวนก็เลี้ยงหมาก็เลี้ยงหมาเซาเทิร์นเวย์
เลี้ยงอะไรคะ Southern Way
พันทางอะพันทางอะ
อ๋อ
ทำไมอะ
อ๋อก็คือเลี้ยงจรมา
เป็นไงเราก็ยกเกตเขาหน่อยก็หมาวัดอะหมา
เลี้ยงแบบปล่อยๆค่ะ
แล้วปล่อยๆก็เลี้ยง
แต่ว่าตัวนี้มาได้ยังไงคะพี่โทน
ตัวนี้ลูกชายผมไอ้สัวเนี่ยเขาอยากเลี้ยงหมาลูกคุณแม่เขาก็ไปซื้อกันมากลับมาอ้าวมาไงวะเนี่ยผมจะเจอกันตอนเช้าก่อนออกไปเนี่ยผมก็จะมานั่งตรงเนี้ย ก็มากินแอปเปิลเขาก็จะมาสะกิดสะกิดนั่นแหละมันเนี่ยท่านี้เลยเนี่ยมันชอบไปเอารองเท้ามากัดไอ้รองเท้าเดินในบ้านเนี่ยวางไม่ได้เลยนะ
โห
มันฉีกกระจุยกระจายโต๊ะเตอร์มันแทะมาไม้เนี่ยเราก็จะบอกว่านี่ใครใครมันก็จะทำหน้าเงียบๆแล้วสมมุติว่าไอ้แม่บ้านเนี่ยมันเดินมาฟ้องนะมันไม่ยอมนะมันจะต้องไปเห่าแม่บ้านว่าห้ามฟ้องห้ามฟ้องว่ามันห้ามฟ้อง
เอาเหรอ
เปิดประตูไม่ได้นะมันวิ่งวิ่งกันนี่วิ่งกัน
ไปเลย
นู้นเลยแบบหน้าหมู่บ้านแล้วมัน
<laughs>
โอ้โหวิ่งตามกัน
อะไรอ่ะเคยเลี้ยงหมาจรแหละแล้วคือปัจจุบันนี้มีช่วยเหลือหมาจรอะไรใดๆไหมคะ
ผมก็ช่วยประจำเป็นเคสที่แบบ หมาพี่มันโดนรถชนโดนอะไรเงี้ยก็ช่วยผมเคยคิดโครงการอะไรรู้ไหมนึกภาพว่าเราวิ่งรถไปแล้วมันจะมีหมาที่นอนตายข้างถนนแงะ
อืม อ๋อค่ะ
เนี่ยจะแบบไปเก็บให้แล้วก็ไปฝังให้ไปเผาให้อะไรเงี้ยเคยคิดจะทำคิดง่ายๆนะ
โอ้ย
คนตายนะก็ต้องไปเก็บเขาถูกไหมเอาไปทำให้มันถูกต้องถูกไหม
อืม อืม
แล้วหมามันก็หนึ่งชีวิตเนาะทุกอย่างบนโลกนี้มันถูก กำหนดขึ้นมาให้มีชีวิตเพราะนั้นทุกชีวิตมันมีค่าคุณค่าของมันมันอยู่ที่มุมมองว่าใครมองแค่อยากจะบอกว่าถ้าสังคมนี้ไม่เบียดเบียนกันสังคมนี้มีแล้วรู้จักให้
ค่ะ อืม
ผมว่าสังคมมันก็จะน่าอยู่ขึ้นไป
อืม เราไฮไลท์มาถึงที่นี่แล้วคุณจีขอเดินชม
ครับ ได้เลยเดินเลยแต่ได้เลยเดี๋ยวพาไปชมห้องพระข้างบนครับ
ได้ไหมคะ มีอะไรบ้าง แบบไฮไลท์
ถ้าผมนี่ก็จะมีที่ผม
อุ้ยมาเลยมาเลยยังไม่ทันเดินเลยมาแล้ว
อันนี้ผมติดตัวอยู่แล้วใช่
ทำไมเราต้องพันไว้ที่เอวอะคะ
ก็เครื่องรางโบราณเขาห้อยเอว
อื
สมัยก่อนเนี่ยเคยได้ยินไหมเวลาเขาทำร้ายกันอ่ะเวลาใครเหนียวใช่ป่ะเขาต้องกระชากสร้อยออกก่อนแล้วค่อย
อ่ะ
กระชากสร้อยออกถ้าเราดูหนังกระชากสร้อยออกแล้วค่อยยิงแต่พวกติดเอวเนี่ยมันจะไม่รู้ว่ามีในเอวใช่ใช่ใช่
ค่ะ เขาไม่เห็น นี่คืออะไรคะ
เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือ
เขี้ยวเสือหลวงพ่อคงวัดบางสับปะรดแล้วก็เขี้ยวเสือ อันนี้
ไม่เหมือนกันเหรอคะ
หลวงพ่อพัววัดบางเดือนอันนี้หลวงพ่อคงวัดสับปะรดอันนี้ตะกรุดโสรสวัดพระวันสูง
อืม กัน
ก็ตะกรุดโสรสนี่เขาเชื่อว่ามันกันได้ทุกอย่างกันคุณกันของกันคนลองดีกันถูกกระทำย่ำยี
อืมอืมอืม
กันในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย
อืม
ตะกรุดโสรสเนี่ยถ้าเกิดว่าขอหามยามร้ายถ้าเรามีความเชื่อนะให้ไปแช่น้ำทำน้ำมนต์ไปแกว่งทำน้ำมนต์
อืม
อาบตัวนวดตัวล้างหน้านะครับ
ค่ะ
จะเดินทางไปแห่งหนตำบลใดให้ใส่ใต้หมอนนอนมันจะไม่มีภัยอะไรเงี้ย
แล้วเราพกเรา ชิ้นแรกเลยอันนี้คือถูกต้อง
ใช่ถูกต้องครับ
นี่คืองาช้าง
ถูกต้องมันจะมีเขาจะมีเลขอนุญาตนี่ครับเนี่ยมันจะมี
อืมอืมอืม การที่เราจะเอาของพวกนี้แบบว่าแล้วขอบแบบแล้วถูกต้องนี่คือเราต้องทำยังไงอะคะ
สติ๊กเกอร์ ครับ ต้องไปขออันนี้ต้องขอจากกรมป่าไม้
อืมอืม
กรมสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยเขาก็จะออกเอกสารให้
ค่ะ อืม
ว่าเนี้ยได้รับอนุญาตแล้วนะ
อืม
คือสมัยก่อนเขาครอบครองกันไม่ได้อนุญาตครับพอเขาเปิดให้ขึ้นทะเบียนเราก็ไปขึ้นทะเบียน
อ่าแค่นั้นเลย
นี่ผมก็ใช่อันนี้ผมไปซื้อมาที่เขาขึ้นทะเบียนแล้วเขาก็จะมีใบมาให้อะไรให้
อืมอืม อ่า
จริงๆแล้วก็อันอย่างเงี้ย เป็นพุทธศิลป์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าท้าวปากาพรหมหรือว่านารายณ์ทรงโคยุครัตนะ อันนี้ก็อายุมาสัก150 ปี
แล้วที่แอบเห็นก็คือจะเห็นเหมือนพระพิฆเนศ
อันนี้ผมเป็นคนนับถือพระพิฆเนศเรามีความเชื่อว่าท่านคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จถูกป่ะอันเนี้ยด้านหลังเนี่ยก็เป็นพระพิฆเนศ
อืม สวยมาก
อันนี้งานแบบงานพวก
ระวังนะคะระวังนะคะเดินระวังนะคะ
อันนี้เป็นงานพวกงานแบบเพราะช่างเขาทำอะครับเราก็ไปเช่ามาว่าท่านสวยสวยงามพระพิฆเนศคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จ
อ่า
อันนี้เป็นพระศิวะครับเขาเรียกปางที่มันมีสองฝั่ง
อืม
มีชายกับหญิงเลย
อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นงานศิลปินเพื่อนๆกันทำก็เลย
คุณ
ก็ช่วยกันทำอันนั้นมา
แต่สวยค่ะสวยสวยแต่
ครับ อันนี้ก็เป็นงานศิลปินอันนี้สี่หูห้าตาเคยได้ยินไหม
อันนี้รู้จักค่ะ
ท่านเก่งท่านเป็นตำนานที่
เห็นพระตา กินถ่าแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นทองค่ะ
ใช่ใช่ ทองใช่ถูกต้องถูกต้อง
สวย
อันนี้ทำแค่ 168 ตนอันนี้เป็นต้นแบบ
สวยมากสวยมาก ค่ะ สวยเลยตัวนี้เพราะว่าที่จิเคยเห็นก็จะดุดุหน่อย
ใช่ อันนี้น่ารักน่ารักเขาปั้นเป็นงานศิลปิน
น่ารัก ตาแบบตาหวานหวานอันนี้ก็คือครุฑใช่ไหมคะ
ครับเป็นงานศิลปิน ครุฑพญาครุฑ
นี่
ครุฑฉุดนาค
แล้วนี่อะไรคะเนี่ยนี่อะไรคะ <laughs>
นี่กุมาร
อ่ะกูมา คนลุกคนลุกคนลุกคน
กุมารเต็มเลย
ทำไมคนลุกขนาดนี้
กุมารหมดเลยเนี่ยตรงนี้แก๊งกุมารหมดเลย แก๊งกุมาร
หนาวหรือว่าอะไรคะเนี่ย
แก๊งกุมารแล้วก็นั่นก็จะเป็นงานศิลปะพระพุทธรูป
อืม
นี่ครูบาอริยชาติที่ผมบอกไง
อันนี้ก็จะ ค่ะค่ะ
ท่านมาที่นี่บ่อย
อ่า
ท่านก็จะมีห้องของท่านอยู่ที่นี่
อ๋อเราก็จะมีห้อง
กุฏิเราเรือนรับรองท่าน อันนี้จะเป็นห้องใหญ่
อู้ อู้
อันนี้
อู้มีครอบครูด้วยเลย
ดูเข้มขลัง อัน
อู้
นี้จะเข้มขลังขึมๆหน่อยเนาะ
ค่ะแต่ว่าจัดสวยงามเลยค่ะ
ครับ เข้มขลังนิดหนึ่ง
เนี่ยนะคะ โอ
อันนี้จะเป็นห้องพระห้องสวดมนต์
้ ค่ะ
ครูบามาก็ท่านก็จะมาอยู่ห้องนี้เป็นหลักนะครับ
อ่าพี่โทนก็คือจริงๆนอกจากจะสะสมพระเป็นแบบว่าเป็นนักธุรกิจพระ
ครับครับ
เรามีการสวดมนต์นั่งสมาธิ
ก็มีเล็กน้อยไม่เยอะครับ
เล็กน้อย
น้อยมากคือน้อยมากๆเลยเรานี่พูดจริงๆนะ
ต้อง
มีพระมีธรรมชำระจิต
อ่า
มีพระจงยั้งคิดสิ่งหวัดสี
ค่ะ
มีพระมีธรรมรู้ชั่วดีมีพระดีเป็นที่คุ้มครองใจ
อืมอืม
แค่นี้เองไม่มีอะไรมากกว่านี้เลย
อืม อืมอืม ชิ้นไหนแบบว่า สุดๆไหมคะในห้อง
ชิ้นไหนเหรอชิ้นนี่ไง
อืม
ลีลาสุโขทัย
ไปหามาจากไหนคะ
สุโขทัย
เราเลือกด้วยแบบว่าประวัติของเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ลูกชายผม
โอ้โห
เขา
โอ้โห มันอะไรขนาดนั้นเนี่ย
ลูกชายมันชอบ
พ่อเปย์สุดๆนะคะ
ใช่ลูกชายชอบรถซิ่งก็โอ้โหมันชอบมาก GTR เพราะเรามีของจริงด้วยถูกไหม GTR 34 35
อยากมีลูกสาวไหมคะ
<laughs>
ลูกสาวอะค่ะ นี่นอกจากจะมาปล้นของบ้านเขาปล้นผลิตภัณฑ์บ้านพี่โทนี่
ครับ ครับ อันนี้ไฟเบอร์
มีอะไรเอามาให้จริงๆหมดเลยนะ
<laughs> มีไฟเบอร์คอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ยก็เป็นเจลลี่
เจลลี่อ๋อ
เป็นเจลลี่ฉีกแล้วทานได้เลย
อุ้ยง่าย
ง่าย
ทานได้แบบง่ายๆเลยนะคะกินเรากินยังไงคะเรากินช่วงเช้า
ทานได้เลย จริงๆแล้ว มันเขาก็กินวันละ2 ซอง 3 ซองแต่ผมมากินมันเป็นกล่องเนี่ย
กินเป็นขนมเลย
กินเป็นขนมเลยถ้ามันไม่มีน้ำตาลไงมันเป็นบุไง
อะไรนะคะจริงๆก็แบบผู้ชายอย่างเงี้ยถ้าสมมติไม่มีเวลามานั่งชงหรืออะไรกินเยลลี่
กินอย่างนี้อย่างนี้ถ้าคอลลาเจนและอันนี้ก็เป็นไฟเบอร์ อันนี้ไม่บิด
ไฟเบอร์ ไม่บีบ
ชงน้ำแล้วเขย่าก่อนนอน
จริงๆเดี๋ยวนี้คนอะทานผักน้อยจริงๆก็เป็นมนุษย์กินไฟเบอร์อันนี้ต้องขอซะหน่อย
ใช่ ใช่ ครับจัดให้ครับ
ค่ะ เพราะว่ากินผักน้อยจริงๆจากใจเลยค่ะ
ครับ ครับ อันนี้จะจัดให้นะครับ
จัดให้นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวมอบไปให้ด้วย
อย่างละลัง
ได้ครับไม่ใช่ปัญหาครับสบายมาก
ชอบปนอยู่แล้ว
สบายมาก
อันนี้วันนี้ก็ให้จริงๆเนาะ
ให้ด้วยให้ด้วยครับ
กินได้ตลอด1 ปีเต็มนะขอบคุณมากเลยค่ะ
1 ปีเต็มครับโอเคครับ
แต่หนูมาหนูก็มีของ รายการ
อันนี้อาหารให้ผมใช่ไหมครับอันนี้อาหารให้ผมใช่ไหมครับ ใช่ไหม
มารวย
อ๋อมารวยอ๋อ
แหม
อ๋อครับ
ก็ Pet Lover by Jerhigh มาเยี่ยมนะคะมีผลิตภัณฑ์จาก
ครับ
Jerhigh ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
snack นะคะ เจอไฮ stick นะคะที่แบบว่าฮิตมากๆเป็นรส
ครับ ครับ
Milky Chicken ค่ะก็เป็น
เดี๋ยวผม
Jerhigh More Grain Free นะคะเป็นรสแกะออสเตรเลียนั่นเองนะคะเอามาฝาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะเขาจะได้มีสุขภาพที่ดีอยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ได้เลยค่ะ